ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหนุ่มสายแววนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาหาเทคนิค ใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและกันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะขอที่ค่ายมาที่ค่าย เอส เอ เหมือนเช่นเคยเนาะ ก็จะมาขอแก้มือกันหน่อยและเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหากลุ่มนำเล่นนะครับหรือกลุ่มแชร์เทคนิคนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ตามคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเทคนิคประจำวันนี้นะครับของค่าย เอส เอ นะครับจะเป็นเทคนิคไหนนะครับในการเล่น วันนี้ผมก็เอามาเอาทุนมานะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ ก็มาเอากำไรสัก ห้าพัน แล้วกันนะครับเอาแบบไม่เสี่ยงดีกว่าเอาสัก ห้าพัน นะครับแล้วก็ลุกดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะหลังๆมา มันออกแปลกๆนะครับเซ็กซี่ อ่ะมาถึงก็ขอมาห้องนี้เลยแล้วกัน อ่ะไม่เอานี่แหละมาถึงก็ห้องนี้แล้วกันนะครับห้องอะไรนี่ บี อี ศูนย์ ห้า นะครับก็จะมาเจาะเทคนิคในการเล่นวันนี้แล้วกันว่าเราจะนำเทคนิคไหนนะครับมาเล่นและเอาชนะเค้าไพ่ในวันนี้เนาะ ก็หลังๆมา เอส เอ ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนหน่อยนะครับแต่เค้าไพ่ค่อนข้างที่โหดมาก แต่เราก็ยังมีเทคนิคการเดินเงินนะครับที่เราสามารถปราบมันอยู่ได้นะครับสามารถปราบมันได้ เราก็ต้องตั้งสติในการเล่นให้ดีด้วยอ่า <coughs> จะเป็นไงล่ะอืมแก๋วไปไหนอ่ะทีนี้ แก๋วว่าแก๋ว ขึ้นไปแดงต่ออีกอืมไปไหนเนาะคราวนี้เนาะ อ่ะผมขอใส่น้ำเงินแล้วกันห้าร้อยบาทนะครับ ใส่น้ำเงินห้าร้อยบาทเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทดีกว่า อ่ะมีลายเสร็จใส่ไปให้หมดครับผม จะขอเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทแล้วกัน ลงทุนทีละเจ็ดร้อยนะครับ ก็อาจจะยาวหน่อย มา เปิดมาดีๆ มาเปิดดีๆเปิดสิ เปิด มันไม่เปิด อือหือหกแต้มอีกละ เล่นผมแล้วไง เล่นผมแล้วไง มังกรมาว่ะ มังกรเอาเรื่องนะครับมังกรมาแล้วนะครับ มังกรมาแล้วตามดิครับอยู่ทำไมอ่ะ ถ้ามาแบบนี้นะครับขอตามก่อนดีกว่าให้มันตัดแล้วค่อยวานทีหลังดีกว่าครับ ขอตามมันก่อนแล้วกัน และเพื่อนคนไหนที่กำลังมองหากลุ่มน้ำเล่นนะครับ หรือกลุ่มแชร์เทคนิคนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาตามคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาลุยกันต่อดีกว่านะครับ ว่าเราจะรุ่งหรือจะร่วงดีกว่าวันนี้ เหมือนมาถึงก็เจอเออบล็อกแปดไปนะ เหมือนมาถึงก็เจอมังกรเลย มาสิ เอาทุนคืนมานะครับ เราจะได้ทั้งทุนและกำไรเราคืนด้วยนะเมื่อกี้นี่ เราได้ทั้งทุนและกำไรเราคืนด้วยนะ อ้าว ทำไมไม่คืนนะ เงินทำไมไม่ปรับ เอา ลง ไป เอา เงินผมไม่ปรับ หรือมันติดตรงไหนหรือเปล่า เอา อะไรวะ งง อ่ะ ช่างมัน เรามาหาเทคนิคของเราดีกว่าครับผม เออ ปรับละ ผมก็ว่าอยู่ เอ้า เงินผมไปไหนนะครับ ฮะ เฉียดเค โอ้โห ตัวอื่นไม่ต้องเยอะต้องแยะนะครับ แต้มก็ไม่ให้เลย ตัดเรียบร้อยแล้ว มาถึงก็ตัดเลย อะไรครับเนี่ย ตัดอีกแล้ว ตัดไปไหนเนาะ อ่ะ ทบแดงต่อแล้วกัน ทบแดงต่อครับผม ทบสู้ต่ออยู่แล้ว อย่าไปกลัวครับผม เราเอาทุนมาไว้ทบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องเทคนิค เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันทีหลังแล้วกันว่า ผมจะเอาเทคนิคไหนมาใช้ในวันนี้เนาะ ขอดูก่อนแล้วกันนะครับ เล่นให้กันดูแบบสดๆ และแบบจะๆไปเลยนะครับ ได้คือได้ เสียคือเสียนะครับ เอาตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ขายของนะครับ เล่นได้ก็คือได้นะครับ เล่นเสียก็คือเสียนะครับ หน้าสวยยังเลย โกงไหมเถอะ เออ สวยครับผม เจ็ดแล้วจะสู้ปอกเก้านะครับ เอาคืนมา เอาคืนมาเราก็ได้กำไรมา พันหกร้อย บาทแล้วตอนนี้ เราก็ได้กำไรมา พันหนึ่งพันหกร้อย บาทละ อ่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่า เราจะไปตัวไหน อ่ะ ผมขอไปแดงต่อแล้วกัน ขอไปแดงต่อแล้วกันนะ ผมคิดว่าเทคนิคนี้น่าจะได้นะครับ สำหรับวันนี้เนาะ เทคนิคนี้น่าจะได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันอีก สามสี่ ไม้แหละ ลองดูกันอีก สามสี่ ไม้แหละครับ ถึงจะรู้ว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับ อ่ะ เรามาดูมาลุ้นกันต่อดีกว่า ปั๊บ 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 อือหือ โอ้โห หัวจะปวดมากเลย ไม่มีแต้มให้สักแต้มนะครับ ไม่มีแต้มให้สักแต้มเลย อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ไม่น่าไปตัดมันเลยปิงปองเนี่ย ผมไม่น่าตัดมันเลยนะครับ อ่ะ ทบแดงต่อ เราอาศัยทบเอาก็ได้นะครับ ทบ เราก็ได้ทุนและกำไรเราคืนด้วยนะครับ ถ้าเราเดินเงินเป็นเนาะ เพราะเทคนิคการเดินเงินจะสำคัญมากนะครับ ต่อการเล่นบาร์นะครับ เราก็ต้องศึกษาให้ดี ท่านเพื่อนคนไหนไม่เข้าใจ เทคนิคการเดินเงินนะครับ หรืออยากได้ตารางเทคนิคการเดินเงินนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาตาม คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ ผมมีตารางเทคนิคการเดินเงินไว้ให้นะครับ ก็สามารถแอดมาขอได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อครับผม จะเป็นยังไง อ่า เราว่าไง สวย สวยครับผม เอาคืนมานะครับ เอาคืนมาดิ จะหนีไปไหนนะครับ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมเสียไหม เราก็เดินเงินช่วยนะครับ โอกาสได้กำไรเราก็ยังมีนะครับ ตอนนี้กำไรเรา สองพันห้าร้อย ละ เห็นไหม ไม่จะไม่จำเป็นต้องถูกทุกไม้นะ เพียงแค่เราเดินเงินเป็นนะครับ โอกาสที่เราจะผิดพลาดก็มีน้อยเหมือนกัน อ่ะ ไปน้ำเงินต่อแล้วกันนะครับ ไปน้ำเงินต่อ ไปน้ำเงินต่อ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ ได้ตามเป้า ผมก็จะบอกว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการเล่นนะครับ ในการเล่นการดูเขาไพ่เนาะ เดี๋ยวผมจะบอกที่หลังแล้วกัน ว่าเป็นเทคนิคอันไหนนะครับ ขอชัวร์ๆก่อน ขอได้กำไรตามเป้าก่อน แล้วก็จะลุกนะครับ สวย โอ้โห ป๊อกแปดอีก ยังมาป๊อกมาแป๊กอีกนะนี่ อะไรครับเนี่ย กินยากจังเลย จะได้ตามเป้าง่ายหรือเปล่านี่ ทำไมมันมาแบบนี้ อ่ะ ทบทู่ไปน้ำเงินครับผม ทบน้ำเงินไปอีก สองพัน บาทนะครับ เราก็จะได้ทั้งทุนและกำไรของไม้เมื่อกี้ที่เราเสียไปมาด้วยเนาะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคการเดินเงินนะครับ สามารถใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ ท่านเพื่อนคนไหนไม่เข้าใจหรืออยากศึกษานะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาขอตารางเทคนิคนี้ได้นะครับ กับผมได้เลย อ่ะ เรามาดูกันต่อครับผม กำไร ห้าพัน ของเรานะครับ จะได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับ กำไร ห้าพัน ของเรานะครับ อยู่แค่เอื้อม โกงมา เฉียดเค แต้ม โอ้โหโกง <coughs> เออ มาเอาคืนมา โอ้โห ลุ้นใจขาดเลยกำไรเรามา สามพันห้าร้อย แล้ว อาศัยเดินเงินช่วยเอาครับผม เทคนิคเทคนิคการเดินเงินนะครับสามารถใช้ได้ดี เอาเรื่องนะครับใช้ได้ดีเอาเรื่องนะผมบอกก่อนนะว่าใช้ได้ดีเอาเรื่องมากเลย แต่เราก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในการ ลงเงินนะครับเพราะเงินเป็นเงินเราจริงๆนะครับ กว่าเราจะหามาได้เราก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังและมีสติกันให้มากด้วย อ่ะ มาขอจบดีๆเถอะ ขอจบดีๆเถอะแค่นั้นนะครับขอจบแค่นั้นนะขอจบดีๆเถอะ ดอกสุดท้าย ใกล้ได้ตามความเป็นจริงละ ฮะ เจ็ดเค เอ้ยแต้ม โอ้โหโอ้โหยังเสมอได้อีก ชอบดึงเกมนะเนี่ยครับชอบดึงเกมมากเลยนะครับจะได้ตามเป้าก็ไม่ได้ ชอบดึงเกมเลยจะได้ตามเป้าผมก็ไม่ได้นะนี่ แบบนี้อันตรายนะครับแบบนี้ ผมขอตัดไปแดงแล้วกันไป สองพัน บาทเลย ทำไมผมถึงไปแดงนะครับเพราะ ที่มันเสมอรอบแรกนะน้ำเงินเสมอนะครับ มันก็ตัดมาที่แดงเนาะเราก็ต้องตัดตามมันนะคราวนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับของข้อไพ่หลัก อ่ะเรามาดูกันต่อจะเป็นไปตามที่ผมขี้โม้ไว้หรือเปล่านะครับ จะเป็นไปตามที่ผมขี้โม้ไว้หรือเปล่าเนาะ เจ็ดเค แปดเก้า โอ้โหไม่ถึง งานเข้าแล้วเขาไพ่เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเก่งนะครับเปลี่ยนเก่งมากเลยตอนนี้ล่าสุดเปลี่ยนเปลี่ยนจากผมจะได้นะครับจะจะเป็นผมจะเสียแล้วตอนนี้นะครับอุตส่าห์ว่าจะเล่นไม่นานนะครับ อุตส่าห์ว่าจะเล่นไม่นานนะได้แล้วก็จะลุกนะครับ ล่าสุดเหมือนมันจะเอาผมคืนแล้วครับตอนนี้อ่ะอีกไม้ดิ ไม่สู้ก็สู้ครับผม ไม่ง่ายนะครับเดี๋ยวเทคนิคเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังทีหลังแล้วกันว่า มันคือเทคนิคอะไรนะครับในการเล่นการอ่านเค้าไพ่ของผมวันนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อ จะเป็นยังไง เชียดเค โอ้โหเห็นไหมมันเล่นผมละเห็นไหม นี่แหละ นี่แหละ เล่นผมละ เอาแล้วครับผมเอาแล้ว เอาแล้วหยอกแรงนะนี่ ไม้นี้ต้องตัด ไม้นี้ต้องตัดนะครับ ต้องตัดโอ้โหลงได้ห้าพันอีก ลงได้แค่ห้าพันอีกหัวร้อนเลย ชวนหัวร้อนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ลงได้แค่ห้าพันนะครับอุตส่าห์ว่าจะเล่น ไม่กี่ไม้นะครับแล้วก็จะลุกนะครับดูเหมือนว่ามันจะเอาผมคืนหนักเลยนะตอนนี้นะ ชอบมากเลยการตัดนี่ตามตัดนี่ผมคนหนึ่งแหละที่ชอบตามตัดมากเลยนะครับ อ่ะป๊อกไป ป๊อกป๊อก อืมมาว่ะมา <coughs> ก็มาดิครับเออเอาคืนมานะครับกำไรเราโอ้โห หยอกแรงมากนะครับหยอกแรงมากนะครับค่อนข้างที่จะหยอกแรงเอาเรื่องนะครับ ผมต้องรีบเล่นรีบลุกแล้วดีกว่านะครับอยู่นานน่าจะไม่ปลอดภัยต่อผมละเพราะใช้เวลาในการเล่นนานมากละผมว่าจะเล่นไม่เกินสักรอบละสิบนาทีครับตอนนี้รอ รอมาสักสิบนาทีกว่าละใช้เวลานานเกินไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะจะไม่รู้ว่าผมใช้เทคนิคอะไรในการเล่นเนาะเดี๋ยวผมอธิบายที่ท้ายคลิปแล้วกันว่าผมใช้เทคนิคไหนในการเล่นของวันนี้นะครับขอ ได้อีกไม้ก่อน ขอได้ตามเป้าผมก็จะหยุดนะครับแล้วก็จะมาอธิบายเทคนิคให้เพื่อนได้ฟังนะครับว่าเป็นเทคนิคอะไรในการเล่นครั้งนี้เนาะ ฮะ <coughs> โอ้โหยังเจ็ดแต้มอีก เฉียดเคเอ้ย อะไรวะ กินผมแต้มเดียวนะครับ แต้มเดียวจริงๆ ไป เทเลยแล้วกัน หัวร้อนละ หัวร้อนละ เทเลยแล้วกันนะครับ หัวร้อนอย่างแรงนะครับตอนนี้ จะบวกก็ไม่บวกนะครับมาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่เขาไพ่ตอนนี้นะครับ แปลกๆนะเหมือนอยากมีเรื่องเลยตอนนี้ กินผมกินไม่ได้เยอะแต้มด้วยนะกินทีละแต้มสองแต้มนะครับกินผม หัวร้อนเลยทีเดียว เออ อือหือโกงไป โอ้ย เออมา พอครับผมโอ้โห ได้กำไรตามเป้าแล้วคิดไว้แล้วนะครับว่ามันจะออกแบบนี้นะครับก็เทคนิคประจำวันนี้นะครับเทคนิคประจำวันนี้นะครับก็ดูตารางทึบนะครับ วิธีการดูนะครับก็ดูจุดจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้าย ของตารางทึบนะว่าไปสีไหนนะครับเราก็แทงตามสีนั้นวิธีการดูนะครับก็สามารถดูได้ง่ายสามารถลองเล่นได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ ตามเป้าที่ผมต้องการนะครับคือ ห้าพัน หกพัน บาทแถมอีก หนึ่งพัน เนาะผมก็ได้มาตามเป้าแล้วผมก็จะหยุดนะครับจะไม่นั่งนั่งต่อเนาะ วันวันบวกผมก็บวกครับผมวันลบผมก็ลบหนักเหมือนกันนะครับเพียงแค่ผมไม่พูดแค่นั้นเองวันนี้ก็ได้กำไรมาตามเป้าละ ตั้งใจว่าจะเอาห้าพันบาท ห้าพัน บาทนะครับแต่ก็ได้มา หกพัน บาทก็ พอพอแล้วดีกว่านะครับท่านเพื่อนไหนชอบชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผม